ไอ้เหี้ยโอ้ดึงไป เอาเลยครับอืม ไอช่อน สวัสดีครับ Fishing Country ครับวันนี้เราเจอกันที่บ่อพลอยพลอยแพนะครับผม ซุ้มก็เป็นสีชมพูชมพูอย่างเงี้ยนะครับปลากดคังที่นี่ก็ออกโลละร้อยห้าสิบนะครับผม ส่วนปลาอื่นๆปลาช่อนปลาอะไรก็ชั่งออก คันละร้อยฟรีออกหนึ่งกิโล นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของบ่อนะครับผม อันนี้ก็มี นักตกปลาครับ มืออาชีพนะ มากันตั้งแต่เช้าเลย นั่น ก็มาลองดูนะครับ ว่าจะได้ตัวไหมวันนี้
ตัดต่อไปจนไม่รู้เรื่องเลยแล้วเนี่ย
แต่ยังไงก็โอเคครับติดตามครับเดี๋ยวขอเตรียมเบ็ดครับกติกาคันที่นี่ก็มีคันละร้อยนะ คันละร้อยตีปลอม ไปได้ทุกบ่อ แล้วก็คันละยี่สิบ ได้บ่อบ่อใหญ่เลยบ่อนู้นปลารวม
ตกได้ทุกแนวทอดแหทอดแหไม่ได้นะบอกเลย
อ่า อ่าได้ทุกแนวทอดแหไม่ได้
ทอดทอดแหนะได้นะ
ได้
แต่ต้องเอาหมดนะ
เอออ่าทอดแหได้แต่ต้องเอาหมด
ต้องเอาหมดนะ
ตามมาเลยครับ
เออตามมาเลยครับตามมาเลย
เซียนแหเซียนแหมา
ห้าม ห้ามกดทิ้งเด็ดขาด
เออ ยกขึ้นมาเอาให้หมด
เอาให้หมดนะ ตรงนี้มีคนมาขอเป็นคนมาท้าแล้วบอกเอาให้หมดนะ
เออ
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 ไม่เอาสิ
เอาให้หมดช่างโลออกแล้วคันนี้
เออว่าเอาเข้าจริงไม่เอาเออว่า
เป็นบ่อปลากดคังนะครับนี่ปลากดคัง ประมาณสองสามร้อยตัวได้ มีปลาช่อนด้วยนะปลาช่อนก็มี
กลับบ้านตัวเดียวแกงส้ม
เออ ครับ
เราก็
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวใช้เหยื่อปลอมมั่วๆไปก่อนนะกระดงกระดี หนอนจิกหัวจิกอะไรค่อยใส่ไป เออ ลองไอ้ตัวนี้ดู ไม่รู้จะ action ยังไง เกี่ยวหนอนนะครับก็ ดูหางมันนะครับหางมันคว่ำหน้าคว่ำลงอย่างเงี้ยคว่ำลงแล้วก็ เกี่ยวออกคางนะครับเราต้องเกี่ยวออกคางก่อน ยีหนอนตัวนี้โอ้เยินนิดนึง อ่ะไม่เป็นไร พอพอได้อยู่ พอไหวอยู่ แล้วก็มันจะมี มันจะมีเอ็นกลางอยู่นะครับ เส้นเส้นกลางอะไรเส้น center ก็ยิงทะลุขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บเกสรเบ็ด เก็บปลายเบ็ด คมเบ็ด ประมาณนี้ ไปแล้วครับกัดแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไร อยู่ไหม ไปแล้วครับลากแล้ว ออกขวาครับ ออกเลยครับอืม ไอช่อนครับ สิบร้อย ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ เต็มแก้มครับ นี่ครับ เจอหนอนยางเข้าไป สวยเลย อ่ะเรามาลองกระดีกันครับ โอ้ยโอ้ยอะไรวะ อะไรไม่รู้โฉบ ไปคูป่ะไม่รู้นะครับ โอ้โห ปลาครับ โอ้โหปลาอะไรวะ ไปคูโอ้โหโอ้โห ดึงเบรกออกดึงเบรกออก ดึงเบรกออกดึงเบรกโอ้ยหลุดอือหือเอ้ยย้อนนะ ย้อนมาดิอีเหี้ยเอ้ย ตัวอะไรวะ อือหือ อือหือ ครับ ไอ้ โอ้โห โอ้โหดึงเบรกออก โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้ ปลาอะไรวะโอ้โห นะดึงไปออกครับ เอา เหี้ยปลาอะไร เออ โอ้โห เล็กสุดแล้วด้วย ไอ้เหี้ยโอ้ดึงไป เหี้ย สวายวะเนี่ย หรืออะไร ไอ้ ไอ้เหี้ยปวดแขน ไอ้ โอ้โห ไปคูใหญ่ หรือปลาสวาย เออ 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 Yes. ปลาอะไรครับ หันนะสวายครับ โอ้โห อะไรวะ โอ้ไปเกี่ยวเอาปลาสวายมา กระดีเกี่ยวสวายครับ โอ้โห เกี่ยวหางมาด้วย <laughs> ถึงว่าวิ่งดีชิบหาย โอ้ โอ้โห โอ้โห เกี่ยวหางครับ เห็นไหม ตกปลาช่อน ได้ปลาสวายอืม เอาซะโอ้โหเบ็ดแข็งมากครับ มันก็มีฟันนะแต่มันมีหนวด มันคือปลาบิ๊กบิ๊กหวายนะครับผม ด้วยกระดี่ครับ <laughs> โอ้อ้วนมากอ้วนตึบเลย โอ้โห แล้วกล้องกูมาพัง แล้วกล้องไม่ติดตอนนี้อีกนะเวท ปลาอะไรวะ มาแล้วครับผม ปลากดคังครับ เป็นตัวที่แบบ กล้อง เราก็มาตัดพอดีนะครับผมตอนที่ได้ปลา ก็เลยไม่เห็นตอนงัดนะครับผม ก็หากันจนเจอครับผม กะว่าวันนี้จะไม่เจอไอ้คังซะแล้วนะครับ ก็มีช่อนไว้ตุนอยู่นะครับแล้วก็มาได้ปลากดคัง ก็ไซส์นี้ก็สวยงามนะครับ นี่ <coughs> เหยื่อที่ใช้นะครับก็จะเป็นหัวจิกนะครับมีใบหลิวนะ แล้วก็ปลายางนะครับผม เออก็ค่อยๆกรอนะก็ เป็นเป็นแต้มครับผม ต้มยำครับปลากดคังเย็นนี้
มันต้องช่าง
ตัวตัวเล็กปล่อยเถอะตัวเล็กไม่เอาปล่อยลงน้ำไม่ตายแข็งแรงแข็งแรง
ตายไหม ไม่ตายปล่อยไปเลย
ตัวใหญ่ก็ นี่กดคังแล้วนะ ปลาช่อน อะไรเนี่ยครึ่งโลพอดี โห
หกขีด
ไม่ถึง
หกครึ่งโล จับย้อนเออแค่นั้น
<laughs> แค่นั้น
ของเราแน่นะ แต่เนี่ยน่าจะโลเจ็ด
นี่ครับกดคังเรา
เอ็งวางยังไงวะเอาหัวออกไปนอก
<laughs> โอ้โล
เอาโลเจ็ดเห็นไหมล่ะ
โล โลเจ็ดโอ้
เออ
อะไรจะเป๊ะอะไรขนาดนั้น
ไซส์โลเจ็ด
หกครึ่ง
เขาชั่งน้ำหนักทุกตัวก่อนลงอ่ะ
<laughs> ช่างทุกตัวก่อนลงอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชำระค่าเสียหายกันก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อ
ร้อยแปดบ่อตกปลาพลอยแพนะครับ
ครับผม
อยู่สมุทรปราการบางเมือง
ครับ
โทรสอบถามได้นะครับ
ที่เบอร์โทร
ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง สอง แปด แปด ครับ
อ่าครับผมปรากฏครั้งเราลงทุกเดือน
ทุกอาทิตย์ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็
เออทุกอาทิตย์
รอดูอยู่
ทางด่วนนี่นี่ใกล้ที่ไหนครับลงที่ไหนนะ อ่ะลงทางด่วน
ก็ลงที่เทพารักษ์กับ
อ่า
เอ่อศรีนครินทร์ได้เลย
อ่าครับผม
ลงลงเทพารักษ์กับศรีนครินทร์ได้เลย
ครับ
ครับ
เนี่ยถ้ามาจากสุขุมวิทก็มาตามผมมาแล้วกันนะครับ ปัก จี พี เอส มาก็มาถึงนะไม่ต้องกลัวครับ
มาก
โอเคครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ครับ กับ Fishing Country ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ